สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่เล่น Final 14 ทุกท่านครับ กลับมาพบกับย่อยยับรับล้านตอนที่3 <coughs> จริงๆเนี่ยต้องเป็นตอนที่4 เพราะว่าเมื่อวันพุธหรือพฤหัสไม่รู้ผมอัดตอนที่3ไปละ แล้วอยู่ดีๆโปรแกรมแฟบ มันหยุดอัดเอง ก็ไม่รู้ไม่ได้สังเกตย่อยมาทีเลียไปจนหมดละ เพิ่งมาเห็น อ้าวเฮ้ย แม่งหยุดอัดไปตอนนาทีนิดๆ ก็เลยต้องมานั่งเก็บ Spirit Bond ใหม่ แล้วก็ต้องอัดใหม่อีกรอบหนึ่ง เซ็งครับ เซ็งมากๆ มาดูกันว่ารอบนี้จะยับหรือไม่ยับ รอบนี้มีประมาณ 14 ชิ้น เริ่มเลยนะฮะ ตอนนี้มาทีเรียราคาขึ้น วิน 4เฮ้ยลูกนี้โอเค เพราะว่าไอ้เซอร์เคิตเมื่อกี้ ได้มาฟรี รีเทนเนอร์เอามาให้ มาทีเรียท่าตอนนี้ขึ้นจาก 10,000 เป็น 14,000 หรือ 15,000 แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อวานนะ ล่าสุดที่ดูขึ้นเยอะมาก รอบที่แล้วที่ย่อยไปตอนที่3รอบก่อนหน้านี้ที่ย่อยไปมัน เสมอตัวครับ เสมอตัวเลยจริงๆ กำไรประมาณ 10,000 เดียวเอง 10,000 กิล อะไรอะ วอเตอร์ 3 เดี๋ยวไปรวม ควิกทั้ง 3 เนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ ไม่รู้เพื่อนอยู่เปล่า ที่เล่นแบ็กเมด ไม่อยู่ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า ลูกที่4ครับ ซาเวตเอม 3 ค่อนข้างจะโอเคนะ 4 ลูกนี้ ประมาณตีกลมๆ 30,000 กว่า ใกล้คืนทุนละ วอเตอร์ 3 ซาเวตไม้ 4 โอ้ย กำไรแล้วครับผมที่เหลือคือกำไรแล้วฮะ เฮเวนไอ 3 เฮเวนไอ 3 Accuracy ควิกทั้ง 3 อีกแล้ว ไม้ 3 ซาเวตไม้3 6,000 มั้ง เดี๋ยวค่อยไปดูราคากัน พายตี้3อันนี้ขายได้นะ แต่ราคาก็ไม่เท่าไหร่ วอเตอร์ 4 ผมก็กำลังสงสัยอยู่ว่าทำไมมาทีเรียธาตุเลเวล4มันราคาขึ้น จะว่าเอาไปรวม ซื้อกัน4ชิ้น5ชิ้นแล้วเอาไปรวม มันก็ ค่อนข้างจะเสี่ยงดวงนะ คือถ้าได้ดีก็โอเคอยู่อะคุณลงทุน 50,000 ได้ซาเวตเอ็ม4มาสักลูกหนึ่งก็กำไร 100,000 ถึง 150,000 แล้ว แต่นี่ไม่รู้ว่า คือไปรวมแล้วมันไม่ได้ อย่างที่เราต้องการไง มาดูกัน ขอดูมาทีเรียธาตุกันนะ วอเตอร์3 700เอาไปรวมเถอะเฮีย เลเวล4ครับ ว้าลงมาละเหลือ 12,000 บางทีพวกนี้ก็ต้องรอจังหวะนะ เพราะว่าอย่างเวลาไม่มีคนขายก็พร้อมใจกันขึ้น อย่างเวลาแบบ มีพวกรีบๆมาก็เนี่ย เมื่อวานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 14,000 ถึง 15,000 ดูวันนี้เนี่ย 12,000 เห็นแล้วก็ นะ บางทีตัดราคากัน1กิวเงี้ย วิกทาง 2,000 ก็โอเคอยู่นะ นี่ดีกว่า นี่ดีกว่า ซาเวตไหม 4 160,000นะครับ ซาเวตเอ็ม3 8,900 8,500แล้วกันนะ นิสัยไม่ดีนะเฮียเนี่ย ตัดราคาเขา พายตี้3ไม3ราคาน่าเกลียดจริงๆเลย เอาไปรวมดีกว่าไหม 600โอเคปะ ไปดูกันว่ารวมมาทีเรียจะได้อะไร กาก แต่จริงๆรวมเลเวล3ผมไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่เพราะว่า <coughs> มันมีโอกาสได้เลเวล3เยอะกว่าเลเวล4บางทีเอาเลเวล4รวมแล้วใส่เลเวล3ไปเม็ดหนึ่งเนี่ยมันยังได้เลเวล3โผล่ออกมาก็มีทุเรศมาก ถ้าถามว่ารวมแล้วอยากได้อะไรของเลเวล3เอาเป็นของสาย craft ก็ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวคิดว่าอาจจะต้องใช้อาจจะเล่นสาย craft ไฟ3เม็ดเลย confirm Strength 3ทุเรศมากอะไม่กี่ร้อยโหมาทำอะไรวะเนี่ย Strength 3 Strength 3 1 2 3อันนี้ขำๆขำๆรวมกันขำๆเมื่อกี้เราดูราคาควิกครั้งไหม จำไม่ได้เนาะช่างมันเถอะ อันนี้อะไรคอนทราฟแมน <laughs> อิน1น่าเกลียดมาก โอเคครับก็หมดแล้วสำหรับ ย่อยยับรับตาลตอนที่3เอาไว้เจอกันใหม่เทปหน้า นี่ผมยังไม่ได้ตัดต่อคลิป turn 8เลย ก็เดี๋ยวคิดว่าคืนนี้คงทำของ turn 8แล้วก็โพสต์แล้วพรุ่งนี้ค่อยทำของ ย่อยยับตอนที่3นี้ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ